สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอฆ้องชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย มอบหมายบุคลากรลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักศึกษามอบสื่อหนังสือเรียน และประชาสัมพันธ์นักศึกษาเข้าสอบกลางภาค ณ กศน.ตำบลทั้งห้าแห่ง วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการสอบกลางภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้ง สาม ระดับ โดยมีคณะนิเทศตรวจเยี่ยมสนามสอบจากสกลจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ กศน.ตำบลทั้ง ห้า ตำบล กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินกิจกรรมโครงการกศน.ห่วงใยต้านภัยยาเสพติด โดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้จากสถานีตำรวจภูธรอำเภอฆ้องชัย ณ สกลอำเภอฆ้องชัย งานการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านสร้างการเรียนรู้สู่ชุมชนและอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านทั้ง ห้า ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มอบสื่อหนังสือพิมพ์ ณ สกลตำบลทั้ง ห้า ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าถึงการอ่านในรูปแบบที่หลากหลาย งานตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบคลังข้อสอบ เพื่อจัดทำเครื่องมือวัดผลประเมินผลรายวิชาบังคับ เลือกบังคับ เลือกเสรี และแบบทดสอบซ่อม ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมบุรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย มอบหมายบุคลากรนำอาสาสมัครกศน.อำเภอฆ้องชัย เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมทศพร โรงแรมริมปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอฆ้องชัย รับการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กศน.ตำบลโนนศิลาเลิง กศน.ตำบลลำชี และ กศน.ตำบลฆ้องชัยพัฒนา งานอื่นๆ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมเป็นเกียรติและเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการทำการตลาดออนไลน์ ในโครงการพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้นำ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีอำเภอฆ้องชัย ณ หอประชุมอำเภอฆ้องชัย วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากร สกลอำเภอฆ้องชัย นำนักศึกษากศนอำเภอฆ้องชัยเข้าร่วมการประกวดโครงงานกระถางรักโลก ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสมปองสุริวาน ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย และนายไพบูลย์ทาหาวงศ์ ข้าราชการครู ร่วมเป็นคณะกรรมการการประเมินกศนตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่สกลอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอฆ้องชัย วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ การทำความสะอาดและการปลูกต้นไม้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ณ บ้านท่าเยี่ยมหมู่ที่ หก ตำบลลำชี อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สกลอำเภอฆ้องชัย ขอขอบพระคุณค่ะ